สวัสดีครับ ผมนายวัฒนาวัฒนศิรินะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตรทองคำค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาคอมพิวเตอร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ โดยกลุ่มของดิฉันได้จัดการเรียนรู้ Project Based Learning ตามแนวทฤษฎี Constructionism ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม การศึกษาในศตวรรษที่ 11 การศึกษาในศตวรรษที่ 11 นี้ ครูจะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จะมีความยืดหยุ่น สร้างสรรค์ ท้าทายและซับซ้อน โรงเรียนในปัจจุบันก็จะเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และก็ปฏิบัติงานด้วยตนเอง ซึ่งครูจะเป็นผู้ที่มอบหมายงาน และให้ผู้เรียนได้ศึกษาปฏิบัติ และนำสิ่งที่ตัวเองปฏิบัตินั้น มาเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การนำเสนองาน หรือว่าให้ผู้เรียนนั้นได้นำประโยชน์ที่ได้จากการนำเสนองานไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Project Based Learning ก็คือวิธีการเรียนรู้วิธีการหนึ่ง ที่เน้นนำปัญหามาเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ Constructionism มีสาระสำคัญก็คือ 1. ความรู้ไม่ได้เกิดจากผู้สอนเพียงอย่างเดียว 2. การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้เรียนปฏิบัติและลงมือทำด้วยตนเอง สามารถเก็บข้อมูลของสิ่งแวดล้อมเข้าไปเป็นโครงสร้างของสมองของตนเองได้ สามารถนำความรู้เก่าและความรู้ใหม่ สร้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้ประสบการณ์ และบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ โดยยึดหลักคิดที่ว่า การเรียนรู้ที่ดีไม่ได้มาจากการหาวิธีสอนที่ดีแก่ผู้สอน แต่มาจากการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาและปฏิบัติด้วยตนเอง
ครับต่อไปนะครับจะเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับ ตามทฤษฎี Constructionism นะครับ กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคมครับกระบวนการจัดการการเรียนรู้นะครับ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ 1 ขั้นตอนที่1นะครับก็คือขั้นตอนการนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ โดยครูผู้สอนนะครับจะกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากจะเรียนวิชานี้โดยใช้คำถามเป็นคำถามปลายเปิดนะครับอย่างเช่น ครูผู้สอนนะครับ ถามว่า นักเรียนเคยใช้โปรแกรม PC นี้มาแล้วหรือบ้างหรือยัง หรือว่าเคยเห็นโปรแกรมนี้ไหม อยากจะใช้โปรแกรมนี้ไหม อยากจะรู้ไหมว่าโปรแกรมนี้มีไว้เพื่ออะไรครับขั้นตอนต่อไปครับก็คือขั้นตอนที่2นะครับก็คือขั้นสอนโดยครูนี่แหละครับจะอธิบายให้ฟังว่าเว็บ PC หรือว่าโปรแกรม PC นี่มีไว้เพื่ออะไรมีไว้ใช้ทำอะไร มีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็จะให้ผู้เรียนหรือว่านักเรียนนะครับ ให้ไปหาความรู้ แล้วก็ให้ไปหาองค์ประกอบความหมายด้วยตัวเองครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่3ครับนั่นก็คือขั้นตอนการจัดกิจกรรมครับ ก็จะให้นักเรียนนี่แหละครับหาความรู้ แล้วก็ ด้วยตัวเอง แล้วก็จะให้นักเรียนนะครับหา ความดีของพ่อหลวงในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอามาใส่ในโปรแกรม Prezi ในเว็บ Prezi นะครับ โดยที่ว่าจะให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้เรียนรู้ได้ด้วยตัวเองครับ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 4 นั่นก็คือขั้นตอนการสรุปนะครับ ครูผู้สอนนะครับจะสุ่มนักเรียนออกมา 2-3 คนนะครับ ออกมาสรุปให้ฟัง ให้เพื่อนๆในห้องฟังว่าโปรแกรม Prezi นี้มีไว้เพื่ออะไรบ้าง มีไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง และก็ให้บอกว่าโปรแกรม Prezi เนี่ยสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรได้บ้าง และก็เรื่องที่ทำคือเรื่องอะไรครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนที่ 5 ก็คือขั้นตอนการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ การนำไปประยุกต์ใช้นะครับ สามารถโปรแกรม Prezi นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ หลาย ๆ วิชาหรือว่า สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกมากมายหลายอย่างครับ
สำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบ Constructionism ที่ให้เด็กลงมือเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยใช้การเรียนรู้แบบ Project Based Learning
ครับเป็นโครงการที่ให้เด็กนะครับได้วางแผนได้มีการคิดกระบวนการการลงมือทำรวมไปถึงการนำเสนอได้ด้วยตนเองนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ การเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับ เป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมาก เพราะว่าการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยจะเป็นการที่เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ไม่ต้องที่จะไปพึ่ง สิ่งอื่น หรือว่าไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นนะครับ เพราะการเรียนรู้ด้วยตนเองนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องทุกคนเนี่ยทุกคนนะครับจะต้องมีครับ